สวัสดีครับ มาชมตะกร้อคู่เอกวันนี้นะครับ ฝั่งโน้นเป็นจ่าแฮก นะครับ เดี่ยวกับพม่าหยองนะครับ เสิร์ฟแปรล่าง ป๊อกเดียวนะครับเหลี่ยมป๊อกเดียวโดนตะกร้อละครั้งเดียวนะครับต้องข้ามนะครับ ป๊อกเดียวนะครับท่านผู้ชมขอแจ้งเหลี่ยมนะครับ เอาครับชอบฝั่งไหนก็เชียร์กันให้สนุกนะครับพม่าหยองเขาบอกว่าเก่งในบ้านมันเก่งจริงหรือเปล่าต้องรอติดตามเองนะครับเอาครับ ความมันรอท่านอยู่ครับฝากกดติดตามด้วย0-0นะครับเอาครับเสือไปจ่าแฮกครับป๊อกเดียวนะครับป๊อกเดียวครับเอาครับ ใครจะไปใครจะอยู่ครับจ่าแฮกสินทรัพย์พม่าหยองสาธุเอาครับป๊อกเดียวนะครับโดนลูกตะกร้อในครั้งเดียวต้องข้ามเอาครับใครจะไปครับฝั่งนู้นได้เปรียบตรง ส่วนสูงนะครับส่วนสูงต่อ5-4หน่อยให้ลอง8เอาครับเอาครับพม่าหยองเสิร์ฟนะครับ พม่าหยองเสิร์ฟ1-0นะครับเสิร์ฟไปจ่าแฮกครับแปรมาหยองแปรไปเอาจ่าแฮกมาครับลูกนี้ตกใส่เน็ตหยองลุกยังลุกแล้วเอาครับลูกนี้โอ้จ่าแฮก ลูกนี้แปรไม่ข้ามนะครับหยองพม่าขึ้นนำ2-0นะครับ คู่นี้เกม12แต้มนะครับไม่มีดิวนะครับเอาครับขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ2-0นะครับ เสิร์ฟไปจ่าแฮกครับแปรหยองพม่าตีหัวไปจ่าแฮกตีหัวมาหยองพม่าตีหัวไปจ่าแฮกตีหัวเอาครับหัวแรกหัวเอาครับ ใครจะไปใครจะอยู่ครับจ่าแฮกใช้ความสูงเป็นประโยชน์เอาครับหยองใช้ความไวครับ ฉายาวานอเอาครับโอ้ลูกนี้ออกครับเอาครับ
เดือนเก่าตัว3,000มื้ออื่นลงรายการเลย
เขาบอกยัง <laughs> ไม่ถามเขาก่อนเอาครับมาดูพม่าหยองนะครับ นี่ครับพม่าหยองครับตอนนี้ขึ้นนำอยู่3-0นะครับเกม12นะครับไม่มีดิวนะครับ เอาครับขอ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยคนละ1ไลค์1แชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเอาครับ นี่ครับพม่าหยองฉายา หัวขีปนาวุธ เอาครับเสือไปครับ3-0จ่าแฮกแปรหยองพม่าโอ้ยลูกนี้สุดยอดครับจ่าแฮก โอ้โหไปแล้วครับ3-0นะครับ3-0แล้วครับ เอาครับไปแล้วครับ4-0นะครับเอาครับจ่าแฮกลูกนี้หยองไวครับใช้ความไวครับจ่าแฮกครับเอาครับ โอ้โห5-0นะครับสกอร์แรกยังไม่มานะครับเอาแล้วครับ เอาครับหยองมาม่าใช้ความสดบทความเก่านะครับ จ่าแฮกครับเอาครับเก๋า กับสดนะครับ เอาครับ จ่าแฮกก็เคยแพ้หยองมาแล้วนะครับ ประมาณ2 ปีที่แล้วนะครับเหลี่ยมแปรข้ามหัวนะครับเอาครับตีมาหยองครับเอาครับจ่าแฮกครับโอ้โหลูกนี้ ออก ลูกนี้ออกครับ เอาครับโอ้โห6-0แล้วครับ ตะกรอแรกยังไม่มานะครับจ่าแฮก เทพโยเล่จ่าแฮกแค่นั้นแหละเตียวันจะเอาไปสี เอาครับสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอคนนั้นหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ฝากกดติดตามด้วยคู่เอกวันนี้ครับ6-0ตะกร้อป๊อกเดียวหยองครับเอาครับจ่าแฮกโอ้ใช้ความยาวลูกนี้โอ้ยออกอีกแล้ว โอ้โห ออกอีกแล้วครับ เฮ้ยไอหยองจะลองครับ <laughs> ไอหยองจะลอง5-1หยองจะลอง 2,000 ครับ5-1ครับ เอาครับเสิร์ฟไปครับจ่าแฮกลูกนี้โอ้โหลงนะครับ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับ300 กว่าท่านขอบคุณนะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์ฝากกดติดตามด้วยเอาครับมาดูลูกเสิร์ฟของจ่าแฮก จ่าแฮกเสิร์ฟโยงมาครับพม่าหยองตีหัวจ่าแฮกตีหัวลูกนี้หยองเอาครับจ่าแฮก หยองจ่าแฮก หยองโอ้ลูกนี้โมงออก ครับ1-7นะครับเสิร์ฟมาหยองครับจ่าแฮก หยองครับจ่าแฮกเอาครับหยองครับ จ่าแฮก หยองพม่า จ่าแฮก หยองพม่าจ่าแฮกหยองพม่า จ่าแฮกหยองพม่าโอ้โหลูกนี้ เอาครับขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ แชร์ให้แล้วครับขอบคุณมากครับ ตะวันชัยยะ โพสีนะครับนะครับ นี่ครับโฉมหน้าของพม่าหยอง
เราจะแชร์เฟซยังไง แชร์เฟซ
แชร์เฟซ โพส
แชร์ไปแหละ
เคลียร์ไปแล้ว
แชร์ออกไปหาเพื่อนเนี่ย นี่เหรอ
ไม่แชร์โพสใช่ไหม
นี่เหรอ
เสิร์ฟหยองครับเอาครับจ่าแฮกหยองครับหลังเท้าลูกนี้ เอาโอ้ลูกนี้ลงครับถูกเส้นนะครับ ลูกนี้มันไซส์ลงนะครับ ลงนะครับถูกเส้นนะครับ มันถูกเส้นนะครับขอบนะครับถูกขอบเส้นนะครับ ให้ออกไม่ได้แน่นอน เอาครับพม่าหยองครับทักทายสนธินะครับเอาครับ ครับ400กว่าท่านขอบคุณนะครับเอาครับพม่าหยองเสิร์ฟหยอดครับจ่าแฮกครับเอาครับสกอร์แรกมาแล้วครับ2-7แล้ว เอาหยองพม่าครับจ่าแฮกครับ หยองพม่าครับจ่าแฮกใช้ความยาวครับ ลูกนี้ออกครับโอ้โหใส่สกอร์ทันทีนะครับ พม่าหยองบอกเวยเวยนะครับ8-2นะครับ
ได้ยังอร่อยหนึ่งเขามา
ครับ8-2ครับยอดครับโอ้ลูกนี้ไม่ข้าม เอาครับงานเข้านะครับจ่าแฮกสินทรัพย์ผมบอกก่อนนะแค่2แต้มนะครับโอกาสกลับคืนสู่เกมยากมากนะครับ เพราะว่าสกอร์ขาดนะครับ ตามหลังถึง6แต้มเกม12ยองบอกไม่ไปบอกขอเตะสนามนี้ นะครับ มาชมลูกเสิร์ฟของพม่าหยองนะครับ ครับสวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามารับชมนะครับ เอาครับพม่าหยองครับ8-2จ่าแฮกลูกนี้โอ้ไวมากหยองโอ้ลูกนี้ยังไง ลูกนี้ยังไง ลงโอ้โหลูกนี้สุดยอดนะครับช็อตนี้ หยองฉายาก็บอกแล้ววานอนครับ เอาครับกลับสู่เกมครับพม่าหยองเสิร์ฟครับ ตีลูกนี้โอ้โหช็อตนี้ครับฉวยโอกาสเล่นไวนะครับจ่ายแฮกสินทรัพย์ หยองพม่าไปไม่เป็นนะครับ โดนช็อตนี้เข้าไปครับ กระบี่แบ่งด้วยดิ เอาครับตอนนี้สวัสดี <laughs> ท่านที่เข้ามารับชมนะครับ462ท่านนะครับเสิร์ฟมาเอาครับจ่าแฮกครับต้องล็อกร้อยนะครับหยองพม่าครับสนามเก่งครับเป็นสนามของพม่าหยองครับเอาครับเอา วิ่งตรงนี้ครับตีออกสนามนี้ก็บอกแล้วเป็นสนามนรกของทีมเยือนนะครับ คำว่านรกนะครับ คิดดีๆนะครับก่อนจะเข้ามาเตะนะครับคำว่านรกนะครับ นรกของทีมเยือนนะครับ ครับ3-9นะครับ เสิร์ฟมาครับหยองไปครับลูกแรกจ่าแฮกหยองไปครับ จ่าแฮกเอาครับหยองครับ จ่าแฮกโอ้เป๋นะครับไปไม่ทันจริงๆนะครับจ่าแฮก ถือว่าพื้นแน่นนะครับแต่ว่าเล่นป๊อกเดียวโอ้เป็นรองพม่าหยองชัดเจนนะครับ เอาครับ ทักทายปทุมเกศร ครับงานเข้าแล้วครับจ่าแฮกสินทรัพย์ คู่นี้ชิง 10,000 บาทเอ้ยขอไปชิง 20,000 บาทนะครับ เอาครับ หยองบอก11เอาไป300แล้วว่า11เอาไปพันไอ้ลอง1,000ลองไหมกระบี่ลองไหม หยองง่วงเลยนะลองอ่ะ เอาครับหยองเสิร์ฟเอาครับจ่าแฮกครับ หยองตีจ่าแฮกตีหยองหยอดลูกนี้ทันหรือเปล่าขายาวยังทันหยองตีใช้ความยาวครับเอาครับหยองใช้ความสดบทความเก๋าครับฝั่งนู้นใช้ความสดเอ้ยความเก๋าเก๋าบทสดสดบทเก๋า หยอง จ่าแฮกหยอง จ่าแฮกวันนี้มาสิ้นชื่อแน่นอนที่สนามนรกเอา ยังไงลง โอ้ บอกอย่าเล่นน้องบอก
ถ้าไม่อาชีพ100มันจะแพ้
โอเคครับก็แบ่งมันไป ให้มันไป โอเค <laughs> เอาครับกระบี่ มาดูพม่าหยองนะครับตอนนี้ 10-3 นะครับขออีก2แต้มนะครับเตรียม12นะครับเอาครับพม่าหยองเสิร์ฟหยอดครับจ่าแฮกเอาครับหยองครับลูกนี้ตีลูกนี้โอ้ยลงอีกแล้วตียังไงก็ลงนะครับลงเยอะด้วยนะครับเต็มเส้น ลูกเดียวเกมนะครับ พม่าหยองลูกเดียวเกมครับ พม่าหยองลูกเดียวเกมครับ เอาครับจ่าแฮก นะเอาเกมที่3ครับขออภัยนะครับ ข้อมูลแจ้งมาเกม12ทีแรกแจ้งมาเกม12นะครับ ลูกเดียวเกมนะครับ12-3นะครับ พม่าหยองปิดเกมได้เลยหรือเปล่าครับหยอดครับจ่าแฮกเรียบร้อยครับโอ้โหสุดยอดครับ สู้ไม่ได้จริงๆนะครับบล็อกเดียวนะครับคือว่าเป็นสนาม ของพม่าหยองนะครับ แต่ถ้าหยองออกไปข้างนอกก็อาจจะอีกเรื่องนะครับโอเคนะครับสวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ
โอ้ยมึงด่าแล้วนี่ มาชาบไทยมาตะเบอร์สมาจิ
หยองสดมากครับชั่วโมงนี้สดมากครับสดยิ่งกว่ามะม่วงอยู่ในสวนครับนี่ โอเคครับ
นี่จับโพมานี่ชั่วโมงมัน
<laughs> ทาแป้งไหม
ไม่เอาแล้วพอแล้ว
ไม่ทานะครับโอเคครับ